กราบสวัสดีน้องๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนเลย เราคงสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเราไลฟ์ใน TikTok ไม่ได้ เราอยากไลฟ์ใน TikTok เราทำยังไงได้บ้าง เราอยากจะไลฟ์สดเหลือเกิน มีวิธีไหนขั้นตอนไหน ทางลัดหรืออะไรยังไงในการไลฟ์ TikTok นะครับ ปัจจุบันนะครับทางแอป TikTok ได้เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ นั่นคือฟีเจอร์ Live Streaming เพื่อให้ผู้ใช้งานได้ใช้ถ่ายทอดสด พูดคุยสร้างความสัมพันธ์กับผู้ติดตามแบบเรียลไทม์นะครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้ ผู้ใช้งานควรอ่านคำแนะนำนะครับ ศึกษาการแนวทางชุมชน ก่อนเริ่มต้นไลฟ์ หากจะไลฟ์สดต้องมีเงื่อนไขให้ครบถ้วนนะครับผม อย่างแรกนะครับ เงื่อนไขที่จะเห็นได้ในผ่านการไลฟ์สดนะครับ อย่างแรกท่านต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไป แล้วผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนเราจะทำได้ยังไง เพราะผู้ติดตามเราไม่ถึง อ่า ง่ายๆเลยนะครับ เราก็ลงคลิปบ่อยๆ สร้างคอนเทนต์ให้มีคนสนใจนะฮะ เราก็จะมีคนกดไลค์กดติดตามเรานั่นเอง การที่เราลงคอนเทนต์บ่อยๆ หรือไปคอมเมนต์อะไรดีๆ เด่นๆ ในแอปต่างๆ ก็อาจจะทำให้มีคนกดติดตาม TikTok เรามากขึ้นนะครับ เช่นไปคอมเมนต์ใน TikTok คนดังอะไรอย่างนี้ จะทำให้เราได้คนติดตามมากขึ้นนะครับ นั่นคือเงื่อนไขแรกต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะครับผม แล้วก็เงื่อนไขที่สอง ผู้ใช้งานต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ก็อายุต้อง สิบแปด ปีขึ้นไปนะ ก็ ก็มันก็เป็นเงื่อนไขปกตินะครับ จะบอกปีก็ไม่ชัวร์ เพราะปีหน้าก็อายุก็จะเลื่อนขึ้นเรื่อยๆ ก็อ่า ไอ ดี ที่สมัครนะครับ ที่ท่านใช้นะฮะ จะต้องมีอายุอย่างน้อย สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับผม ง่ายๆเลย แล้วก็เงื่อนไขที่สาม ต้องอัปเดตแอป TikTok เป็นเวอร์ชันล่าสุดเท่านั้นนะครับผม แค่บางเครื่อง แต่ก็ส่วนมากนะครับ ที่จะอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดได้ ต้องดูโทรศัพท์ตัวเองด้วยนะครับว่าสเปคเท่าไหร่ อะไรยังไง รองรับ Android เวอร์ชันดีๆไหม สามารถอัปเดต patch เวอร์ชันล่าสุดได้ไหม ก็จะเป็นเงื่อนไขนะฮะ สั้นๆ ง่ายๆ สรุปมาให้ สาม เงื่อนไข มีดังนี้ หนึ่ง ต้องมีผู้ติด ผู้ติดตดอะไรล่ะ ต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะครับ สอง ผู้ใช้งานต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้น สาม ต้องอัปเดตแอป TikTok เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดขึ้นไปนะฮะ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ